สนุกสุดแสนทารอ Niramit เฮสวัสดีค่ะโบค่ะ
สนุกสุดแสนทารอตนิรมิตเฮ สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
และนี่ก็คือ Love Story นะคะ รัก
ตอน
รัก
รักสามเศร้าเราสามคน
เศร้า ซึ่งโบอ่ะ ไม่ชอบอ่านรักสามเศร้าอะ
เพราะอะไรคะ
ไม่ มัน energy มันหนักอ่ะ แล้วมันก็แบบมันผลาญพลังงาน
อ่านทีไรแล้วเรารู้สึกแบบ หมดพลัง
slow down มาก
เพราะมันต้องใช้พลังในการอ่านเยอะมาก อ่ะ Love Story นะคะ มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคน ซึ่งยังเป็นการอ่านดวงทั่วไป ยังไม่ใช่วันเดือนปีเกิดของคุณ หรือเขาหรือใครนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเพิ่งเอาไปคิดตัดสินใจว่ามันเป็นของคุณ มันอาจจะตรงกับคุณ
อืม
ส่วนหนึ่ง เพราะเป็น มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณเปิดคลิปนี้มาดูถูกไหม แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ของคุณก็เป็นไปได้
อืม อืม
โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ แอด Tarot Niramit หลังจากที่แอดไปปุ๊บก็ทำตามวิธีขั้นตอนได้เลยจะได้รับรายละเอียด
ครับ
นะคะ ไม่ต้องถามคำถามอะไรใดๆเลย
อืม
ทำตามขั้นตอนได้เลย
อืม
หลังจากนั้นนะคะ เมื่อถึงคิวเราจะมาตอบให้ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ตอบเบื้องต้นเนี่ย มันเราไม่อยากให้เวลามันถูกรันออกไป มันทำให้เราเนี่ย
อืม
missing ว่า เฮ้ย เออ ลูกดวงคนเนี้ยจ่ายจองมาก่อนนะถามคำถามมาก่อน
อืม
เราจะได้ตอบได้ตามเวลานะคะ
อืม
โอเค ก็ประมาณนี้ เราจะมีดูดวงทั้งหมดด้วยกันสองแบบ
แบบแรกค่ะ <laughs> เป็นแบบ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นการเท็กซ์คุยนะคะ ทาง Line แอดค่ะ และก็แบบที่สองค่ะ เป็นแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะเป็นการดูดวงส่วนตัวเป็นการคอล สามสิบ นาที ซึ่งก็จะเจาะลึกทุกประเด็นทุกเหตุการณ์ให้กับลูกดวงทุกท่านที่โทรเข้ามาค่ะ
ใช่ การดูดวง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะถามได้เยอะมากๆนะคะ หลายๆคำถามด้วยกันที่ทำให้คุณครอบคลุม เขาเรียกว่าคลี่คลายปัญหาคำถามคาใจของคุณให้คุณได้นอนหลับฝันดีได้เลยนะ
อืม จ้ะ
อ่ะ นะคะ เราไปที่รักสามเศร้าเราสามคน อี พี ที่สองนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
อุ้ยมันสามเศร้าชัดน่ะ มันเป็นสองทางชาลีออตกับสามเหรียญ
อือหือ
มันน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละว่ามันมีแบบ
รู้หมดแล้วเรื่องเรื่องจริงมันถูกเปิดออกมาหมดแล้ว
คนสามคนเป็นยังไงใช่ใช่ แล้วตอนนี้ก็มีอีกคนหนึ่งที่พิจารณาความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายกับเหตุการณ์นี้ยังไง
อือหือ
นะคะ แต่โบเชื่อว่าด้วยด้วยหลายๆอย่างอ่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งที่ยืนหยัดสู้เพื่อความถูกต้อง ไม่ว่าจะเลือกใครก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาจะเลือกคนคนนี้ด้วยความถูกต้อง อาจจะเป็นคนที่มาก่อนหรือมาหลัง คนคนนี้อยากจะที่จะให้มันเป็นในแบบแผนแบบนี้
อือหือ
นะคะ เออ อีกคนนึงก็ด
คน คนกีลางล่ะ
อืม
คนกลางตัวกลางเลย
ตัวกลางสองดาบลังเลสุดๆเลยตอนนี้ สองดาบสามไม้เท้า
อือหือ
เดวิลสองถ้วย ถือไว้หมดทุกความสัมพันธ์ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ พูดตรงๆเลยว่าคนกลางลำบากใจตอนนี้นะ
จุดจุด
เออ อีกคนนึงก็ดี อีกคนนึงก็น่ารัก อีกคนนึงก็แบบผูกพัน ไม่รู้สิ ตอนนี้คนกลางรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
อาจจะแบบ อยู่กับคนนี้ก็ต้องโกหกคนนี้อยู่กับคนนี้ก็ต้องโกหกคนนี้
อันนี้อ่า แอบทำอ่ะต้องแอบซ่อนแอบเท็กซ์แอบไลน์แอบโทรแอบไปหา
ใช่ เออ มันต้อง balance แบบ เออ เขาเหนื่อยอ่ะ คนกลาง แต่ว่าคือมันเป็นปัญหาที่เขาสร้างเอง เขาถามว่าเขายอมรับไหม เขายอมรับ แต่ทำยังไงได้พอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ปุ๊บจะให้เขาตัดคนใดคนหนึ่งที่เขาเองก็ยังต้องการอยู่มันก็ยาก
ใช่ เพราะจริงๆแล้วนะพอเขาไปเป็นมีแบบเขาไปมีเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์อีกอันนึงเพิ่มเขาก็ต้องรับผิดชอบอีกฟากหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ไปตัดเขาได้เลยเหมือนกันมันก็
อืม อืม
แต่ว่าเข้าใจนะถ้าเป็นคนที่มาก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่ตัดได้เลยล่ะในเมื่อมันผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในส่วนของอีกฟากหนึ่ง
อืม อืมอืม เป็นความรู้สึก
ใช่
อืม
เราก็ไปทำให้อีกคนหนึ่งเขาอันนี้แล้ว
อืม นั่นแหละ
อ่ะ
มันอาจจะแบบมันเข้าไปลึกจนมันตัดยากแล้วอะ
ใช่มันมีความสัมพันธ์ไปแล้วว่า
เออมันมันมี Devil กับ Two of Cups ทั้งคู่ด้วยนะ เขาจะแบบมาแบบตัดชึบชับภายในวันสองวันโบมองว่า โอ้โห สถานการณ์รักสามเศร้านี้ในที่เปิดมาเนี่ยยากมาก
อ่ะ
เออ
คนที่หนึ่งล่ะคนที่มาก่อนล่ะ
คนที่มาก่อนเขาอยากจะจบปัญหาวงจรนี้แล้วค่ะ ไม่ว่ายังไงก็ช่างให้เลือกมันเลย
อืม
คนสองคนเนี่ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยเออหม่นจะตายอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วจะตายอยู่แล้ว
คือแบบทุกวันนี้เครียดมาก คนที่หนึ่งเครียด
เครียดสุดๆ
พูดเครียด ไพ่แบบ
ไพ่แบบ
อยากจะจบสักที เอาออกสักทีได้ไหมปัญหาเนี้ย
คุณเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหม
อืม จบเถอะ ตอนนี้มันทิ่มแทงหัวใจฉันเหลือเกิน มันไม่มีอะไรดีแล้ว มันชินชา ก้าวไปอย่างแบบเหน็ดเหนื่อย ทุกวันนี้ไม่มีแรงบันดาลใจจะทำอะไร
เหนื่อยมากมีมีแต่ความกังวลว่าเขาจะไปหาคนอื่นไหมจะไปหาเนี่ยอีกคนนึงไหมไปหารักทางเลือกหรือเปล่าไปหาอีกคนนึงไหม
อืม วิตกกังวล เหนื่อย
อนาคตจะเป็นยังไง
มันไพ่ของความแบบเหนื่อย
เหนื่อยมากเหนื่อยแล้วก็เครียดมากมันแบบเหมือนชีวิตทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยเครียด
ตอนนี้เหมือนเขายื่นดาบให้คุณ อะ เลือกมา เลือกมา แบบอาจจะเป็นคนที่หนึ่งอาจจะไปกดดันให้เลือก
ถูก
เออ
เธอต้องตัดสินใจเธอต้องทำได้แล้วนะนู่นนี่นั่นบลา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 
อืมโอ้โห เพราะว่าน่าจะเก็บกดเรื่องนี้มานาน แล้วเขาคงอาจจะแบบ อื้อหือ ทนไม่ไหวแล้วอะ อืม
ใช่
รอไม่ไหวแล้ว มองอนาคตความสัมพันธ์เรื่องราวนี้ไม่รู้จะจบยังไง
อ่ะในส่วนเขาอีกคนนึงล่ะคนที่มาทีหลังล่ะคะ
นิ่ง คนนี้มีสติ
คนนี้แบบนิ่งมา
มีสติอยู่ใน
ก
safe zone เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปแบบเรื่อยๆ
มันเขารู้จุดตัวเองที่เขาอยู่
เขาสม่ำเสมอ
เขารู้จุดตัวเองที่เขาอยู่
เออ
เขาก็นิ่งแล้วก็นั่นแหละอย่างที่โบบอกสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
มอบให้อย่างสม่ำเสมอพยายามอย่างสม่ำเสมอที่จะเติมเต็มแล้วก็ทำบางอย่างที่แบบมัน
มันเซิร์ฟ
สร้าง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 ความผูกพัน
อืม เหมือนค่อยๆสร้างบ้านอะเออ เขาใช้วิธีนี้อยู่อะค่ะ ก็คือเหมือนแบบ ถามว่าเขาทุกข์ไหม เขาทุกข์ แต่เขาก็รัก
ถูก
เขาจริงใจ แล้วเขาก็รู้ว่า เออ ถ้าเกิดสมมติว่าไปกดดันคนแรก มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร โบมองว่าคนคนนี้เขา
ใช่
เขาจะนิ่งกว่าคนแรก ไม่ ไม่ ไม่มากกว่านิดนึงนะ มากกว่าเยอะ
มักเยอะจริงๆเยอะจริงๆ
มากกว่าเยอะเออ
คือไพ่นิ่งมีประมาณสาม
สามสี่ใบ
สามสี่ใบใช่แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยแบบ
อืม ตัดสินใจมีเหตุผลมีสติก่อนอะ
ใช่เขารู้ไงว่าเขามาทีหลัง
อืม
พอเขามาทีหลังปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกร้องอะไรมากเพราะเอาจริงๆเขาก็เหมือนรู้สึกว่ามันก็ไม่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องอะไรเยอะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ตัดไม่ได้
แล้วพอคนคนนี้ดี
มันก็คือความอบอุ่นสำหรับเขา
เออ แล้วพอคนคนนี้ดี คนกลางเป็นไง อ่า แล้วไง
จะเลือกใครล่ะ
คนกลางเลือกใครล่ะทีนี้จ้า
ใช
โอ้ คนนี้ก็เข้าใจซะเหลือเกิน
่
คนนี้ก็ผูกพันเหลือเกิน แล้วก็จะต้องให้เลือกแล้ว เอาแล้วทำยังไง่อ่ะ
ใช แต่ถ้าคนหนึ่งเหวี่ยง อีกคนนึงก็เหวี่ยง ต่างคนต่างเหวี่ยง เลิกแม่งหมด
อัดเออ
เลิกให้หมด
ใช่ เนี่ยแหละ มันเลยยังคาราคาซังกันอยู่ตรงนี้
ใช่ผลสุดท้ายแล้วเราจะชนะคนด้วยความดีนะคะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ลองดู แต่ก็ไม่ทั้งหมดทั้งมวล เพราะทั้งหมดเนี้ยมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกมาจากอะไรคนกลาง
มันอาจจะกลับกันไว้เวอร์ซ่าก็ได้นะ
อืม
คนแรกอาจจะทำเหมือนคนที่สอง หรือสถานการณ์คนที่สองอาจจะทำเหมือนคนแรก มันก็กลับกันได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะว่ามันมีเรื่องของ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลายคนนะคะ อ่ะ ไปดูในส่วนของ outcome บ้าง outcome
เอาคำเนี่ยกลัวกลัวว่าเขาจะไปเลือกคนที่สอง
ใช่ไหม อืม
เออ
outcome เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็จะหาทางออกได้จากความเครียดความนี้เนี่ย
เออ
จะมีการแบบ
เอาเขาอาจจะทนเขาอาจจะทนแรงกดดันหรือคุณ
ตัดสินใจ
คนคนแรกกับคนกลางอาจจะทะเลาะกันบ้านระเบิดอะ ตรงเนี้ยมัน มัน มันกดดันเขามากๆเลยทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ย balance ความสัมพันธ์เนี้ยไปมันก็อาจจะแบบพัง
อืม
เขาขอเหมือนแบบตัดสินใจแล้วกัน
อืม
เออ ให้คนที่เหมือนแบบว่าให้ความเข้าใจเขาได้ อืม
มั่นคงกว่า
อืมมั่นคงในเรื่องความเออ
ในเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึก
ใช่
ก็ให้เขาคนนั้น
กังวลกังวล
กังวลกังวล
แต่ผู้ชายคนเนี้ยถ้าเขาจะออกมาจาก เขาก็อาจจะไม่ได้เก็บสองคนไว้ตลอดไป โบมองว่าเขายังไงเขาจะต้องทำในถูก ในสิ่งที่ถูกต้องอยู่ดี
แต่ตอนเราดู Pick a Deck ที่เป็นแบบสามเศร้าเนี่ย เขาเลือกคนแรกเลย
อืม
แต่อันเนี้ยคือกังวลกังวลตอนนี้แหละว่า
อืม
อืม เขาอาจจะเลือกอีกคนหนึ่งที่แบบเงียบที่สุด
เออ คุมสถานการณ์ที่สุด
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยคือการเงียบ
เออ ใช่ไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่มาก่อน เราใช้วิธีฟุ้งซ่านอยู่ก็ต้องแบบเบาลงเนาะ ไม่รู้สิ
ขอไพ่คำแนะนำหน่อย
เออ ไพ่คำแนะนำหน่อย ไพ่คำแนะนำให้กับคนกลาง
คือแบบไพ่นะ เซตเนี้ยเคลียร์มาก โดยที่เราไม่ต้องเปิดไพ่ขยายตัวใดตัวหนึ่งเลย
ต้อง
คือมันแบบ so clear เคลียร์จริงๆ
คนกลางค่ะ โอ้โห คนกลาง คนกลาง คนกลางทำอะไรไม่ได้หรอก โอเค
คนกลางทำอะไรไม่ได้หรือไม่ทำ
ต้องใช้เวลาคิด ไม่ทำ เขาบอกว่าเขาพยายามทำแหละแต่แบบ
อ่า
บอกว่าตอนนี้เขาต้องการใช้เวลาคิดจริงๆ เขาคิดไม่ออก
ไม่รู้จะเลือกอะไรดี
เขาคิดไม่ออกจริง ดูสิเขาคิดออกไหมเนี่ย
ฉันจะต้องเลือกอืม
แบบแปดดาบ
ไพ่มันแบบ
สี่ถ้วย เก้าถ้วย อย่างเงี้ยคิดไม่ออกอ่ะ
อืม คิดไม่ออก
อ่ะ คนแรกค่ะ คำแนะนำ คนแรกต้อง enjoy บ้าง ต้องแบบไม่ตึงเกินบ้างอะ เหมือนแบบต้องมีการตั้งรับบ้าง ไม่ใช่ลุยอย่างเดียว ต้องมีเหมือนแบบทำอะไรด้วย เหมือนแบบความประนีประนอมบ้างเนี่ย
อืม คุณอย่าคิดว่าคุณมาก่อนแล้วคุณจะเจ๋ง จริงๆนะ มันเป็นเรื่องของแบบอะไรๆมันก็เป็นเรื่องของแบบ
เปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนแปลงได้เสมออะ คือมีมีรักมันก็มีเบื่อได้เพราะฉะนั้นคุณ
ความรู้สึกก็เหมือนน้ำ อืม
คือความเจ๋งมันก็ไม่ได้อะไรสร้างอะไรให้กับคุณน่ะ
ซึ่งคุณมาก่อนอะคุณได้เปรียบอยู่แล้วอืม
ใช่ความ ความเจ๋งมันไม่ได้สร้างอะไรให้กับคุณ คุณยังคิดว่าคุณแบบเก่งคุณแน่ อันนี้คือขอเตือนเนาะ แล้วบอกว่าคุณต้องคิดว่าแบบอะไรล่ะที่มนุษย์จริงๆก็ต้องการกันอะในเรื่องของการที่จะเป็นคู่รักคู่ชีวิตกันอะ เออ ถ้าแบบคุณแบบมีอีโก้อะไรบางอย่างด้วยความที่อันเนี้ยมันก็จะทำให้บางอย่างมันก็ไม่ work เหมือนกัน อ่ะ อีกคนนึงล่ะ
โอ้ก็สู้สุดๆเหมือนกันจ้า
อืม
ถึงแม้จะเจ็บจะอะไรเนาะ
อืม
เขาบอกว่าบางอย่างไม่ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจขนาดนั้นก็ได้คิดถึงตัวเองบ้างตอนนี้มัน คนคนนี้รักรักคนนั้นอะมากแล้วก็ต้องการสถานะที่มันจริงจังแล้วเขาก็หวังว่าเออเราจะมีหนทางที่จะไปได้เพียงแค่สองคน
อืมอืม
เขาพยายามใหญ่เลยเหนื่อย
ลองดูอันนี้
ในที่นี้เขาอาจจะป่วยนะหมายถึงป่วย
ป่วยทางใจป่วยป่วยทางจิตอะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่า
มันหนัก เออไม่ไม่ไม่ได้ป่วยทางจิตไม่ได้ป่วยทางจิตสุขภาพจิตมันแบบสุขภาพกายด้วยเออใช่ใช่ใช่เขาทุ่มเทอ่ะเขาทุ่มเทเกิน
มันนอยอะ มันนอย มันนอย กินไม่ได้ นอนไม่หลับ
ประมาณนั้นอืม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบว่าเป็นโรคจิตนะ
อืม
เออ ป่วยทางจิต อย่างนี้อยากให้ไปดูอันนี้แรงเงา ตอนนี้แรงเงากำลังมาช่องสาม
เหรอเหรอเหรอ อืม
คือเขามีรีรันตอนเย็นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ คุณอาจจะไปดูคุณดูสิว่ามุตตายังแบบว่า คือมาที่หลังนะ แต่เมียหลวงนี่ปั๊บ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 นะแต่ว่ามุตตาเนี่ย
อืมอืม
เออ เป็นนางเอกอะ เป็นแบบ
อืม
น่าสงสาร แต่ว่าโอเคในมุมนั้น ใน ในหนังเขาก็แบบให้ดูว่ามันก็ไม่ได้ work มันไม่ได้ถูกต้องนะ
อืมอืม
เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าคือมันก็เรียกคะแนนความสงสารได้ไง เพราะเขาไม่พูด
อืม
เพราะเขาไม่ต่อสู้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณคนแรกคุณแบบผสมผสานได้
อืม
ทั้งสองแบบหลายๆแบบเนี่ย มันก็ทำให้
อืม
เอ้ย มีชายไปกว่าครึ่ง ใช่ไหม เพราะความเป็นครอบครัวความถูกต้องมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ ส่วนคนที่สองเนี่ย ก็เป็นส่วนของที่ เออ เขาเองเนี่ยก็เขานิ่ง state เขานิ่งอยู่แล้ว
อืม
เนาะ เขาก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะมาก เขาเหมือนเขาเข้าใจแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเขาก็เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วนั่นเอง
อืม
ก็เลยยังไปจากกันไม่ได้
ค่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
สำหรับรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ
เราสามคน Love Story ค่ะ
อ่ะ แล้วก็วันนี้เราไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย